พญาศรีสัตตนาคราชแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนมประดิษฐานบนริมฝั่งแม่น้ำโขงบนลานศรีสัตนาคราชหน้าสำนักงานป่าไม้ถนนสุนทรวิจิตรในเขตเทศบาลเมืองนครพนมเป็นองค์พญานาคทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานมีความสวยงามโดดเด่นองค์พญาศรีสัตตนาคราชหล่อด้วยทองเหลืองมีน้ำหนักรวม เก้าพัน กิโลกรัม เป็นรูปพญานาคขดหางเจ็ดเศียรประดิษฐานบนแท่นฐานแปดเหลี่ยมกว้างหกเมตรความสูงทั้งหมดรวมฐานสิบห้าเมตรสามารถพ่นน้ำได้ตามที่ทราบกันว่าพี่น้องชาวไทยลาวมีความเชื่อผูกพัน อยู่กับองค์พญานาคเช่นเดียวกับความผูกพันในลำน้ำโขงตั้งแต่รุ่นปู่ย่าล้วนศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคในฐานะที่เป็นผู้ดูแลปักปักรักษาแถบลุ่มน้ำโขง รักษาพุทธศาสนารวมถึงองค์พระธาตุพนมวัตถุประสงค์การก่อสร้างครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและความเชื่อเกี่ยวต่อเรื่องพญานาคของชาวไทยและชาวลาวที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงอีกทั้งยังต้องการยกระดับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมเพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งสถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อีกจุดหนึ่งของภูมิภาคนี้ พญาศรีสัตตนาคราชมีความเด่นสง่าเพราะมีเจ็ดเศียรลำตัวเดียวถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาคที่สืบสายพันธุ์มาแต่ครั้งพุทธกาลมีความใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนา จนอาจถือว่าเป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหลายทั้งปวงซึ่งต่างร่ำลือว่าหากใครมาขอพรหรือบนบานองค์พญาศรีสัตตนาคราชอาจสำเร็จผลเพราะเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้บรรยากาศบริเวณนี้คักคักไปด้วยผู้คนแน่นขนาดจากทั่วสารทิศทุกวันโดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์สำหรับใครที่มาถึงนครพนมต้องไม่พลาดแวะมากราบไหว้ของพรองค์พญาศรีสัตตนาคราชเพื่อความเป็นสิริมงคล ตำนานพญานาคไทยลาวจากความเชื่อในเรื่องพญานาคสำหรับชาวพุทธแล้วถือเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานกันมานานทั้งในพุทธประวัติก็ดีตลอดจนเรื่องราวจากบรรดาเกจิอาจารย์ หลายรูปก็ดีจึงไม่น่าแปลกใจถ้าจะกล่าวว่าพญานาคถือเป็นส่วนหนึ่งสำหรับชีวิตของคนไทยและอีกหลายกรณีที่เกิดขึ้นจากความเชื่อความศรัทธาจากความเชื่อและความศรัทธาของทั้งพี่น้องชาวไทยและชาวลาวเกี่ยวกับองค์พญานาค ที่คอยดูแลปกปักรักษาผู้คนในแถบลุ่มน้ำโขงและองค์พระธาตุพนม กล่าวคือทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างมีกษัตริย์แห่งนาคราชหรือนาคาธิบดีแยกปกครองดูแลลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะ แตกต่างกันไปแต่พื้นฐานคือมีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่มีหงอนสีทองและตาสีแดงเกล็ดเหมือนปลามีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมีบ้างก็มีสีเขียวบ้างก็มีสีดำหรือบ้างก็มี เจ็ดสีและที่สำคัญคือตระกูลธรรมดำองค์ท่านจะมีเศียรเดียวแต่ถ้ำตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมีสามเศียรห้าเศียรเจ็ดเศียรและเก้าเศียรพญานาคจำพวกนี้องค์ท่านจะสืบเชื้อสายมาจาก พญาเศรษฐนาคราชอนันตนาคราชผู้เป็นบัลลังก์ขององค์พระวิษณนารายณ์ปรมนาถณเกษียรสมุทรอนันตนาคราชเล่ากันว่าองค์ท่านจะมีกายที่ใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุด มีหนึ่งพันเศียรท่านเกิดทั้งในน้ำและบนบกเกิดจากครรภ์และจากไข่มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้และท่านสามารถจะแปลงร่างเป็นเทพบุตรรอหรือเทพธิดารูปร่างสวยงาม
ฝั่งลาวคือพญาศรีสัตตนาคราช นาคาธิบดีศรีสัตตนาคบาดาล ซึ่งเชื่อว่าเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งลาว เป็นพญานาคเจ็ดเศียรฝั่งไทยคือพญาศรีสุทโธนาคราช นาคาธิบดีศรีสุทโธ
เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทยเป็นพญานาคหนึ่งเศียรพญาศรีสุโธท่านชอบจำศีลบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรมมีนิสัยอ่อนโยนมีเมตตาไม่ชอบการต่อสู้ชอบมาปฏิบัติธรรม ที่พระธาตุพนมโดยมอบหมายให้เหล่าพญานาคหกอำมาตย์ดูแลแทนในระหว่างที่หลบมาจำศีลภาวนาพญาศรีสัตนาคราชเป็นใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวงในฝั่งลาวเป็นพญานาคที่ทรงฤทธิ์ ท่านเป็นพญานาคที่ชอบจำศีลและประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนพญาศรีสุโธนาคราชโดยชอบมาที่วัดพระธาตุพนมเหมือนกันทำให้พญานาคทั้งสององค์กลายเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันตามคำกล่าวของหลวงปู่คำพันธ์อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุมหาชัยกล่าวว่า ส่วนใดที่อยู่ใกล้ต้นน้ำลำธารหรือหากมีพิธีกรรมอันใดเกิดขึ้นให้อัญเชิญบอกกล่าวแก่เหล่าพญานาคพิธีกรรมนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักจึงเป็นที่มาของพญาศรีสัตตนาคราชริมโขงเพื่อคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องชาวนครพนม